นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทนี้เป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วค่ะ คุณอัญชลีที่คุณรัตนาพูดถึงเดินมายืนข้างเตียงคนไข้ โดยจูงมือลูกสาวที่ชื่อเหมือนฝันมาด้วย ทำให้น้ำมนต์ต้องหลบไปยืนด้านหลังพวกเขาแทน จอมพลทำหน้าเซ็งอย่างที่สุด แต่ก็พยายามยกมือขึ้นไหว้ตามคำสั่งแม่ อุ๊ย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพล ยังขยับแขนไม่ค่อยถนัดก็ไม่ต้องไหว้หรอก แหมคนกันเองทั้งนั้น กำลังทานข้าวเช้าอยู่หรือจ๊ะ งั้นให้ฝันเขาป้อนให้นะ คุณอัญชลีหันไปทางลูกสาว ก็เห็นเธอกำลังก้มหน้าก้มตากดโทรศัพท์มือถืออย่างจริงจังอยู่ นี่ยายฝัน หยุดเล่นก่อน เฮ้อ อะไรกันนักกันหนา ติดมือถือจนกลายเป็นอวัยวะที่สามสิบสามอยู่แล้ว คนเป็นแม่ดุลูกสาวเบาๆ เหมือนฝันเงยหน้าจากจอโทรศัพท์มือถือ แล้วมองชายหนุ่มบนเตียงคนไข้ยังจำวันที่พบเขาครั้งแรกเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนได้ เธอได้รับเชิญไปที่บ้านของรัดเกล้าเพื่อนสนิทในกลุ่มที่เรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน เพื่อร่วมงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิด เมื่อได้พบเขาที่ปาร์ตี้นั้นก็หลงไหลในความหล่อเหลาของเขาทันที ต่อมาได้มีโอกาสคุยกับแม่ของเขา และพอบอกไปว่าครอบครัวเธอทำธุรกิจเรือสำราญ คุณรัตนาก็ชักชวนให้เธอพาพ่อกับแม่ไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน เพื่อจะได้ทำความรู้จักกันไว้ เพราะครอบครัวทำธุรกิจท่องเที่ยวเหมือนกัน ทำให้คุณรัตนาได้สนิทสนมกับแม่ของเธอนับตั้งแต่ตอนนั้น และแม้ในขณะนี้จอมพลจะใส่เฝือกสีขาวอยู่ที่คอ แต่ความหล่อเหลาของเขาก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลยในสายตาของเหมือนฝัน เธอจึงเต็มใจให้แม่จับคู่เธอกับเขา ถึงแม้จะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบหน้าเธอสักเท่าไหร่ แถมยังมาต่อเติมชื่อเธอจากเหมือนฝันให้เป็นเหมือนฝันร้ายอีกด้วย แต่เมื่อแม่บอกว่าเขาเรียกอย่างนั้นเพราะเอ็นดู ที่เขาแกล้งทำเป็นไม่สนใจ จริงๆคือแอบชอบเธอ แต่ไว้ฟอร์มก็เท่านั้นเอง เธอจึงเชื่อแม่สนิทใจ เหมือนฝันตักข้าวต้มหมูแล้วนำไปจ่อที่ปากชายหนุ่ม ซึ่งกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเตียงคนไข้ เขาเม้มปากสนิทแน่น ทำให้เธอไม่สามารถยื่นช้อนเข้าไปได้ จึงพยายามยัดช้อนเข้าไปที่ปากเม้มนั้น จนข้าวต้มหกเลอะเสื้อเขา เอาพล อ้าปากให้น้องป้อนดีๆสิ ดูสิหกหมดแล้ว กินข้าวเร็วๆจะได้กินยา คุณรัตนาสั่งลูกชาย จอมพลอ้าปากจะปฏิเสธแม่เหมือนฝันจึงได้จังหวะยัดช้อนเข้าปากเขาได้พอดี ทำให้น้ำมนต์ที่มองดูอยู่นานหลุดคำออกมา ขำอะไรครับที่รัก มันเป็นหน้าที่คุณไม่ใช่หรอที่ต้องมาป้อนข้าวผมเนี่ย เขาเคี้ยวข้าวต้มหมูที่ถูกยัดใส่ปากอย่างไม่เต็มใจ แล้วจึงถามหาเรื่องภรรยา พอเหมือนฝันเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดข้าวต้มหมูที่เลอะเสื้อเขาออกให้ เขาก็พยายามปัดป้อง แต่ทำได้ไม่ถนัดนัก เพราะขยับมากก็ปวดคออีก ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้คนที่เข้ามาคือแทนคุณ โดยมีพยาบาลเดินตามหลังมาด้วยหนึ่งคน หมอหนุ่มยกมือไหว้คุณอัญชลีและรับไหว้เหมือนฝัน จากนั้นจึงหันไปถามจอมพล เป็นไงพลปวดหัวไหม พี่เป็นหมอเจ้าของไข้ผมเหรอ จอมพลถามแบบไม่สบอารมณ์ ใช่ เมื่อคืนก็ช่วยคุณน้ำมนต์แบกนายมาที่นี่ไง แล้วนี่พลต้องอยู่โรงพยาบาลอีกกี่วันละแทน คุณอุทัยถามขึ้น ผลเอ็กซเรย์ออกมาแล้วว่ากะโหลกไม่แตกไม่ร้าว ก็หายห่วงไปได้เปราะหนึ่งครับคุณพ่อ ยังไงรอดูอาการคืนนี้อีกสักคืน ถ้าไม่อาเจียนหรือปวดหัวขั้นรุนแรง พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้ครับ หมอหนุ่มพูดจบก็หันไปมองคนไข้บนเตียง ซึ่งกำลังเม้มปากแน่นสนิท ขณะที่หญิงสาวแก้มยุ้ยพยายามป้อนข้าวต้มใส่ปากเขาอยู่ เดาได้ว่าน้องชายต่างสายเลือดคงรู้สึกรำคาญอยู่เป็นแน่ อยู่กันเต็มห้องแบบนี้ไม่ดีแน่ครับ ผมว่าออกไปกันเถอะ ให้คุณน้ำมนต์รีบป้อนข้าวพลให้เสร็จจะได้ทานยา แล้วให้นอนพักผ่อนต่อดีกว่าครับ งั้นให้น้องฝันอยู่ป้อนข้าวก็แล้วกันนะพล คุณรัตนาเสนอ ไม่เอาไม่เอาผมปวดหัว ไม่กินแล้วจะนอน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาอยากจะยกมือขึ้นกุมหัว แสดงให้เห็นว่าปวดมาก แต่พอยกแล้วรู้สึกปวดร้าวไปที่ต้นคอ จึงได้แต่ร้องโอดโอยออกมา งั้นทุกคนออกไปก่อนนะครับ ผมขอตรวจดูอาการพลหน่อย ทุกคนพร้อมใจกันหันหลังเพื่อเดินออกจากห้องตามคำสั่งของแพทย์เจ้าของไข้ รวมถึงน้ำมนต์ด้วย น้ำมนต์คุณจะไปไหน จอมพลรีบเรียกภรรยา อ้าว ก็หมอแทนบอกให้ออกไปก่อน ไม่ได้ คุณต้องอยู่ดูแลผมสิ ไม่งั้นผมไม่กินยานะ เขาขู่เอาดื้อๆ เจ้าพลนะเจ้าพล ขู่เหมือนที่ชอบทำกับแม่เขาตอนเด็กๆไม่มีผิด เอาเอา พวกเรากลับกันดีกว่า ปล่อยให้เมียมันดูแลไป พูดจบ คุณอุทัยก็ดันหลังให้ภรรยาเดินออกจากห้อง แต่ว่าคุณรัตนายังไม่อยากออก ไม่ต้องแต่แล้วคุณ ให้ลูกพักผ่อนก่อน หายแล้วค่อยว่ากัน เมื่อทยอยออกจากห้องกันไปหมดแล้ว เหลือแต่เพียงหมอหนุ่ม พยาบาลผู้ติดตาม และน้ำมนต์ จอมพลก็ผ่อนลมหายใจออกมาทันที ก่อนจะพูดกับพยาบาล คุณพยาบาลครับ ช่วยเขียนไว้ที่หน้าห้องผมหน่อยได้ไหม ว่าห้ามใครเข้าเยี่ยมผมเด็ดขาด ยกเว้นน้ำมนต์คนเดียว ให้เขียนยาวขนาดนั้นเลยหรือคะ พยาบาลหัวเราะกับคำขอของเขา ก็ผมรำคาญนี่ คุณอุทัยเดินนำคุณรัตนาและคุณอัญชรีกับลูกสาวไปยืนรอลิฟต์เพื่อไปที่จอดรถ เมื่อเห็นว่าภรรยาดูเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่จึงเอ่ยถาม คิดอะไรอยู่ล่ะคุณ เจ้าพลมันคงไม่เป็นอะไรหรอก ยังไงเจ้าแทนก็ต้องดูแลอย่างดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันไม่ได้เป็นห่วงเรื่องนั้นค่ะ แต่เป็นห่วงเรื่องเมียมันมากกว่า เออนี่ น้องฝันจ๊ะ เธอหันไปหาหญิงสาวแก้มยุ้ย เออ น้องฝัน ช่วยเงยหน้ามาคุยกับป้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ คุณรัตนารู้สึกเกรงใจเหลือเกิน ที่ต้องเรียกให้หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาจากจอโทรศัพท์มือถือ คือป้าอยากจะให้หนูช่วย คอยกันท่ายายผู้หญิงคนนั้น ออกจากพี่พลให้ป้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ แต่ดูพี่พลเขารักเมียเขานะคะคุณป้า แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็หน้าตาสวยดีออก พี่พลคงไม่ยอมให้ฝันกันท่าง่ายๆหรอกค่ะ เหมือนฝันพูดแบบไม่ใส่ใจนัก โอ๊ย รักเลิกอะไรกัน ป้าว่าพฤติกรรมมันแปลกๆ ปกติไม่เคยเห็นพลติดผู้หญิงคนไหนแจขนาดนี้มาก่อน กำลังสงสัยว่าโดนยายนั่นทำเสน่ห์ใส่อยู่หรือเปล่า โธ่คุณงมงายอีกแล้ว คุณอุทัยอ่อนใจกับความคิดของภรรยา อย่ามาว่าฉันงมงายนะคะ ไสยศาสตร์พวกนี้แหละที่ช่วยให้บริษัททัวร์ของคุณน่ะรุ่งเรืองได้อย่างทุกวันนี้ คุณรัตนาเป็นพวกชอบพึ่งไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเกจิอาจารย์ หมอดูชื่อดัง ซินแสฮวงจุ้ย หรือใครก็ตามที่เขาว่าดีว่าเด็ด เธอก็จะตามไปสืบเสาะแล้วเรียกมาใช้บริการ จึงเชื่อว่าการที่สามีเธอประสบความสำเร็จในธุรกิจจนร่ำรวยขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะตัวช่วยเหล่านี้แหละ สรุปว่าผมนี่ไม่มีฝีมือเลยใช่ไหม ที่สำเร็จได้ก็เพราะบรรดาอาจารย์ที่คุณหามาช่วยเหลือทั้งหมดน่ะเหรอ เขาเริ่มจะน้อยใจภรรยา แหมไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณอุทัย คุณน่ะเก่งอยู่แล้ว แต่ของแบบนี้มันก็ต้องมีเรื่องดวงเรื่องฤกษ์ยามเข้ามาช่วยด้วย พูดกับสามีจบ เธอก็หันไปคุยต่อกับหญิงสาว ซึ่งตอนนี้ก้มลงไปที่หน้าจอโทรศัพท์มือถืออีกแล้ว เออ น้องฝันจ๊ะ งะเงยหน้านิดนึงนะ แหม เธอเกรงใจเหลือเกิน เอาเป็นว่าพอพี่พลเขาออกจากโรงพยาบาลแล้ว น้องฝันก็ช่วยมาหาพี่เขาที่บ้านให้บ่อยหน่อยได้ไหมจ๊ะ แต่ฝันต้องไปทำงานนะคะ อุ๊ย ไม่เป็นไรหรอกลูก งานที่บริษัทคุณพ่อมีคนทำเยอะแยะ ไปหาพี่พลเขาดีกว่า คุณอัญชลีรีบบอกลูกสาว งั้นก็ดีเลยค่ะคุณอัญชลี มาเถอะนะจ๊ะ มาหาพี่เขาบ่อยๆ พี่เขาจะได้รู้สักทีไงล่ะ ว่าหนูอ่ะเป็นเหมือนฝันดี ไม่ใช่เหมือนฝันร้ายสักหน่อย เหมือนฝันนิ่งคิดอยู่ชั่วครู่ แล้วก็ยิ้มให้ผู้ใหญ่ตรงหน้า เธอขี้เกียจไปทำงานอยู่แล้ว แต่โดนพ่อบังคับ ตอนนี้ได้โอกาสอู้งานก็ต้องรีบคว้าไว้ก่อน ส่วนจะกันท่าชายหนุ่มจากภรรยาเขาได้สำเร็จหรือไม่นั้น เธอไม่สน ขอแค่มีเวลาได้เล่นเกมและโซเชียลเน็ตเวิร์กในโทรศัพท์มือถือก็พอแล้ว งั้นก็ตกลงค่ะ ฝันจะไปทำให้พี่พลเห็นว่าฝันเป็นฝันดี ไม่ใช่ฝันร้ายอย่างที่เขาชอบเรียก โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ